ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก่อนที่ พระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีกำลังพิจารณาอาหารอยู่นี้ ทุกๆวันหลวงตาก็ จะมาพูดสัพเพเหระ กับญาติธรรมเนาะ วันนี้เราจะได้นำหน้า ห้าหน้า เนาะ หน้าเนรอีกสี่เนาะรวมทั้งหมดเก้าลูกไปบวชเนาะ วันนี้ก็ ขออนุโมทนาสาธุการกับ ญาติธรรมทั้งหลาย แล้วก็ ขออนุโมทนาเนาะกับ ญาติธรรมนะ คุณแม่สองคุณแม่พร้อมกับลูกชายเนาะ วันนี้ได้ถวาย รถกู้ภัยสองคันเนาะคันละสี่แสนห้า เอาเก้าแสนก็ขออนุโมทนาสาธุการ จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนะ อนุเคราะห์โลกสงเคราะห์โลก แล้วก็อีกหนึ่งท่าน ที่ เข้าหน้า วันนี้เป็นวันเกิดว่ามันวันเกิดวันนี้ ก็ถวาย รถ วีโก้ ร็อกโก้สี่ประตูคันหนึ่งเนาะแก่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเออก็สาธุการและก็ ถวายเงินหนึ่งล้านบาทด้วยวันนี้เนาะสาธุเนาะ เออแล้วก็ ญาติธรรมทั้งหลาย นะที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชกับพระวันนี้เนาะหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมเนาะ เออ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ คำพูดนะหรือจะสู้การกระทำเนาะเออ เพราะฉะนั้น คำพูดพูดยังไงก็ได้ นะ แต่การกระทำความประพฤติ ที่เรียกว่ากรรมเนาะ นิสัย นั่นแหละ จะเป็นบอกที่บอกเหตุที่มาที่ไป หลวงตาพูดตลอดว่ามันอาจจะสวนกระแส ที่พวกเรา เคยพูดว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ นะแต่พระสิ้นคิด บอกว่าเลือกเกิดได้ นะทำไมจะเลือกเกิดไม่ได้ นะ การเลือกเกิดคือเลือกการกระทำเลือกกรรมนะ อยากเกิดเป็นหมาก็ทำนิสัยเหมือนหมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน อยากเกิดเป็นอสุรกายอยากเกิดเป็นเปรต อยากเกิดเป็นเทวดา เราก็เลือกการกระทำของเราได้ นั่นแหละคำว่าเลือกเกิดนะทำดี ทำนิสัย เหมือนเทวดาก็เป็นเทวดาทำนิสัยเหมือนเปรตเหมือนสัตว์ก็เป็นเสเปรตพระพุทธเจ้าเรียกว่า อุปนิสยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย เนาะ เออ เพราะฉะนั้น อยากเป็นพระอริยะ ก็ต้องปฏิบัติ นะเออ ให้เข้าถึงศีลถึงธรรมหรือเรียกว่ามรรคนะ เออส่วนคำพูดนะพูดได้หมดแหละนะ อ่าแต่เข้าถึงเนี่ยต้องเดินทาง มรรคแปลว่าถนน นะ แปลว่าทางเดิน นะ ต้องทางสายอื่นไม่มี มีทางสายเอกสายเดียวคือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น นะ เออ อ่าส่วนเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ทำไม่ได้ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่เป็นมัชฌิมาภพ เรียกว่าภพกลางทำเอานรกก็ได้ทำเอาสวรรค์ก็ได้ทำเอาพรหมโลกก็ได้ สร้างเอาพระเป็นพระอริยะก็ได้ เห็นไหม ความเป็นมนุษย์ นะความเป็นคนเกิดมานะ เป็นมนุษย์และพบคำสอนอันประเสริฐนี้ นะ เห็นไหม มีหนทางให้เลือกที่เราจะเลือกเดินเลือกเกิดได้ นะเลือกกระทำได้ อย่าลืมว่ากรรมคือการกระทำนะ นะ ทำดีดีทำชั่วชั่ว ไม่ใช่ทำดีได้ดีนะหลวงตาตัดได้ออกทำดีดีเลยทำขนาดไหนดีขนาดนั้น ทำชั่วแม้คนไม่เห็นมันก็ชั่ว นะ จำไว้ เราย่อมรู้อยู่แก่ใจเราว่าเราเป็นคนยังไงทำอะไร จำไว้ อ่า อ่ามีอยู่สามประการ ที่ไม่สามารถปิดได้ นะหนึ่งพระอาทิตย์ อ่าพระอาทิตย์นี่แสงของพระอาทิตย์นี่ไม่สามารถปิดได้ สอง พระจันทร์ นี่พระจันทร์ก็ไม่สามารถปิดได้ ประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือความจริง ไม่มีใครปิดได้ ความลับไม่มีในโลกแต่มนุษย์ก็โง่ นะ อ่าเห็นไหม เออเพราะฉะนั้น คนไหนโกหกเป็นนิสัยโกหกนะเอาเรียกว่าเป็นโมฆะเลยก็ได้คำพูดก็จะเป็นโมฆะไม่น่าเชื่อถือคือไม่เป็นความจริงนะ นี่ นะเพราะฉะนั้น ความจริงเท่านั้นเรียกว่า สัจจะ นะแปลเป็นธรรมะว่าสัจจะแปลว่าอันเดียว นะ มีแต่คนโง่เท่านั้น ทำลายศีลก็คือทำลายตัวเอง นะ เมื่อวานนี้ มีคณะนายตำรวจเข้ามากราบหลวงตา เขาบอกว่า ทำยังไงเนาะ อ่า อ่าจะหาเงินหาทองได้หาทรัพย์ได้ หลวงตาก็เลยบอกว่าทุกคน มีทรัพย์อยู่ในตัวทุกคนแต่เรากลับทำลายความทรัพย์ตัวนั้น ก็คือความเสื่อม อ่ะคือทำลายศีลนั่นเอง อ้าวทำไมพูดอย่างนั้น อ้าว ก็พระพุทธเจ้าก็พูดว่า สีเลนะสุขติยันติ นี่ศีลนำไปสู่ความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลนำไปสู่นิพพาน ศีลก็คือใจเรานี่แหละ เมื่อเราไม่มีศีลใจเราก็เสื่อมคนอื่นก็เสื่อมเห็นไหม คำว่าอบายยมุขอบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าประตู อ่ะ อ่า เห็นไหม อ่า เมื่อเราเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งความเสื่อมหรืออบายมุขนั้น เราก็ทำลายศีลทำลายตัวเจตนของเราทำลายความน่าเชื่อถือมันจะมีโภคทรัพย์เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีศีลนะเออเห็นไหม ศีลหมายถึงขันติอดทนทุกอย่างนะเออมีหิริโอตปะ นะ มีความละอายแก่ใจมีความเกรงกลัวต่อบาปนี่เป็นแม่บทของศีล คนเนี่ยอะอยากค้าขายอยากคบค้าสมาคมอะ เหมือนประเทศเราเนี่ย จริงไหม ถ้าไม่มีความเชื่อถือไม่มีความน่าเชื่อถือ ใครอยากจะมาลงทุนล่ะ บุคคลนั้นก็เหมือนกัน ถ้าใจไม่มีศีล ไม่มีความมั่นคงใครจะไปเชื่อถือล่ะ อย่าว่าแต่ผัวเมียเลยนะถ้าลองโกหกลองดูสิโกหกเมียเนี่ย นะโกหกครั้งเดียวนี่แหละ ต่อไปการกระทำคำพูดเราจะถูกสงสัยไปตลอดชีวิตเลยถึงว่าจะพูดจริงทำจริงก็ตาม เห็นไหมมันเป็นหนทางแห่งความเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีศีล เขาด่าเราก็ไม่เจ็บตายเราก็ไม่เจ็บเพราะเรามีศีล เขาตีเราก็ไม่ตายเพราะเรามีศีลเขาฆ่าเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีลนี่ทำไมพูดอย่างนั้นเราเอาศีลจิตใจที่ตั้งมั่น นะอยู่ในศีลยังไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะเพราะฉะนั้นศีลนี่แหละคือตัวเรา นะนี่ทำลายศีลก็คือทำลายตัวเรานั่นเอง นะ ทานศีลภาวนาที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความหลุดพ้นหรอกอ่ะถ้าพื้นฐานของใจขนาดนั้นน่ะนะ อ่า ไม่มีทางอย่ามาขี้โม้เลยเหม็นขี้ฟันนะ ทำไม เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดตลอดไม่มีใครทำร้ายเราได้หรอก มีแต่ความประพฤติมีแต่เรานี่แหละทำร้ายตัวเองทำลายตัวเองเนาะมีแต่ความคิดนี่แหละ หลอกลวงตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่มีใครฝืนได้ นะเห็นไหม ความชราเนี่ยไม่มีใครฝืนได้โรคชราเห็นไหม เออนี่มันเป็นอนิจจังแล้วก็เป็นสัจจะด้วยความตายของเรามันยั่งยืนแล้วมันเที่ยงแล้ว คนมาเกิดมามันต้องตาย มันต้องเจ็บมันต้องป่วย อ่าแต่เรายอมรับมันไม่ได้ นะ ถ้าเรายอมรับได้เราก็จะเห็นธรรมชาติ นะ อ่ามีแต่อยากได้ดีแต่ไม่อยากทำดีนี่ นี่นี่ปุถุชนเร่งเอาแต่ผล นะหลวงตาพูดว่าอริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล อริยะกลัวเหตุก็หมายถึง อริยะเนี่ยจะมีสติ นะ ท่านจะสร้างแต่เหตุที่ดี นะ ส่วนผลท่านไม่สนใจ สร้างแต่เหตุสร้างแต่กรรมดีเรียกว่าเหตุปัจจโยเห็นไหมพระเจ้าบอกว่าเหตุนั่นแหละทุกอย่างเกิดจากเหตุส่วนผลจะเป็นอะไรก็ช่างมัน เข้าใจไหมคาถาดีเห็นไหมช่างหัวมัน อ่า ไม่ต้องเป็นอะไร การปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่มาเป็นโน่นเป็นนี่มาอยากได้อยากเป็นโน่นเป็นนี่ เข้าใจไหม การปฏิบัติธรรมเนี่ยออกจากความเป็น ออกจากความมีสาธุนะ ออกจากความเป็นออกจากความมี นะ สิ้นเนื้อประดาตัว นี่การปฏิบัติธรรม นะหมดเนื้อหมดตัว หมดสิ้นแห่งความเป็นตัว หมดอนาคตเห็นไหมไม่ได้ผุดให้เกิด นี่ไม่เกิดอีกแล้วนี่ปฏิบัติธรรมต้องเป็นอย่างนี้ อ่าไม่ใช่มาหอบเอา อ่าขยะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้ บวชมาหากินหาอยู่หากินก็โง่เต็มทนแล้วล่ะ นะเออใครอยากเป็นคนโง่ทำร้ายตัวเองนะอ่าไปหากินมันก็ได้แต่ขี้พอกินเข้าไปก็เป็นขี้นะเออเพราะฉะนั้นรีบขวนขวาย นะฝึกปฏิบัติพัฒนาจิตพัฒนาสติ ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ อ่านี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนประโยชน์ตนคือฝึกตนนะอ่าให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนี่ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน อ่าพอประโยชน์ตนเสร็จแล้วก็นำเอาสิ่งที่เราปฏิบัตินั้น นั่นแหละมาบอกมาสอน นะนี่คนอื่นและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนี่ศาสนาพุทธเราเป็นอย่างนี้นะ ก็ขอให้พวกเรา มั่นใจ นะในจิตในใจในศีลในธรรมในความดีที่ผลเพียรสร้าง หลวงตาก็ เพียงจะเป็นผู้ให้กำลังใจ พระพุทธเจ้าก็พระองค์ก็เป็นผู้ชี้ทางให้เราเดินส่วนเดินเราต้องเดินเราเองเนาะ ทุกวันนี้นะพวกเราก็ไม่สนใจหรอกทำอันเป็นส่วนโลกส่วนโลกก็คือขัดใจตัวเองนี่แหละ นะโลกคือใจ นะขัดใจขัดใจอบรมจิตอบรมใจตัวเองนะ ให้ถึงความไม่ประมาทด้วยเนาะ วันนี้มีไหมมีคำถามไหม
ครับคำถามจากถ่ายทอดสดครับจากลุงเข็มแคลิฟอร์เนีย กราบถามหลวงตาครับ จิตว่าง หมายความว่าอย่างไรครับ
จิตว่างก็หมายถึงสมถะหรือจิตเข้าฌานนั่นเอง จิตเข้าถึงอุเบกขาก็มีจิตว่างเนาะ อ่าจิตว่างก็คือการทำสมาธินี่แหละทำให้ว่าง นะ แต่วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตนะ อ่า เหมือนคนบอกว่า ภาวนาดูจิตเนี่ยดูจิตนะ อ่าดูจิตหลวงตาอยากถามว่าแล้วใครล่ะเป็นคนดูจิต ฮะ อย่าไปโง่นะ ที่เห็นน่ะไม่ใช่จิต นะ เป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่เฉยๆอ่ะอ่ะทุกอย่างเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเราเห็นธรรมะคือเห็นความเปลี่ยนแปลงอันนั้นไม่ใช่จิต เป็นอาการ ของจิตนะเข้าใจไหม เป็นเวทนา นะเรียกว่าเวทนาสาม นี่ นะ และการดูจิตแล้วเราต้องกลับมารู้ด้วยว่าคนไหนเป็นคนดูจิตแม่ใครคือผู้ดูใครคือผู้ถูกดูมันยังมีสองอยู่ นะอย่าหลงประเด็นนะ ไปนั่งดูจิตแล้วใครเป็นคนดูล่ะ ต้องกลับมาอยู่กับผู้รู้ผู้ดูนี่พวกสิ่งพวกนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด ความสงบเนี่ยเห็นไหม ก็ไม่ใช่จิต เป็นเวทนา เห็นไหม เออมันจะมีผู้รู้กับผู้ถูกรู้สงบเนี่ยและและใครล่ะเป็นผู้รู้ว่าสงบ เห็นไหม เออพวกนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้เฉยๆไม่ใช่จิตเนาะต่อไปเราก็เห็นว่าโอ้มันเป็นของมันอย่างนั้น นะ ไม่ใช่เราไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละ นะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะอย่างโง่ไปเอาสิ่งที่ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเป็นสมบัติของตนนั่นแหละเขาเรียกว่าอวิชชา ความโง่นะเพราะฉะนั้น การดูจิตนะ ทำไมต้องอยู่ในลมก็เพราะผู้รู้นี่แหละอยู่ในลมสิ่งที่เห็นอยู่ข้างนอกน่ะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด อ่าเห็นไหม เออเพราะฉะนั้น กลับมาอยู่รู้รู้รู้เฉยๆนี่นี่เนี่ยพุทธะเป็นอย่างนี้นะ อ่า
นะครับคำถามจากไลฟ์สดครับคุณชัชวาลถามว่าสอบถามครับ การเพ่งคือความคิดไหมครับ
การเพ่งไม่ใช่ความคิด เพ่งเนี่ย แปลว่าถ้าบาลีแปลว่าฌานนะ เพ่งแปลว่าฌานนะจำไว้นะ เพียรเพ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเพียรเพ่ง พระพุทธเจ้าก็บอกเพียรเพ่งอ่ะ อะ เห็นไหมเหมือนเราจับอยู่ในลมหายใจนี่แหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกบุคคลนั้นจะไม่ห่างจากฌาน การเพ่งนี่แหละเรียกว่าฌานเป็นคำกลางๆเพราะฉะนั้นต้องอาศัยสมาธิอาศัยฌานแต่ไม่ใช่เข้าฌานนะเป็นการเจริญฌานเจริญสติ นะ การเข้าสู่สังขารุเปกขาญาณเนี่ยไม่ได้เข้าฌานนะ จะบอกให้ เป็นการทรงฌานเห็นอยู่ทุกข์ก็เห็นอยู่อะไรเกิดขึ้นก็เห็นอยู่ การเข้าฌานเนี่ยมันเลยเข้าไป มันเลยไม่ทุกข์นั่นแหละเรียกว่าจิตว่าง เป็นสมถะ แต่วิปัสสนาเนี่ยต้องเห็นสู่ทุกข์อยู่นะเออเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นอยู่ไม่ใช่เข้าฌานเรียกว่าลักขณูปนิชฌานดูลักษณะดูเวทนาดูความคิดนี่แหละ เนาะ
ถามจากไลฟ์สดครับจากคุณเส้นรอบครับมโนคือการสร้างภพสร้างชาติใช่ไหมครับ
ใช่ ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า ระหว่างกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม อ่า กายกรรมก็เหมือนกับพวกทำเนี่ยทำด้วยกายหยาบๆเนี่ย อ่าพิธีกรรมนี่แหละ อ่ะเออ วจีกรรมเนี่ยถ้าละเอียดเข้ามาก็คือวิงวอนสวดมนต์วิงวอนขอร้องอ่า อ่าวิงวอนอ่าอยากได้โน่นอยากได้นี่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 เรียกวจีกรรมส่วนมโนกรรมเป็นสาเหตุของสองอย่างนั้นเพราะต้นเหตุคือมโนกรรมศาสนาพุทธเราเน้นที่มโนกรรมเน้นที่จิตเน้นที่ใจนั่นเองเนาะเอาละ นี่เนี่ย
มีมีคำถามจากไลฟ์สด
อ่าอ่า
มีคำถามหนึ่งครับคุณตา
อ่า
จากคุณสิชัยบันครับการไปปฏิบัติถือศีลแปดอยู่วัดคือการได้บุญมากกว่าถือศีลอยู่บ้านจริงไหมครับได้บุญพิเศษ ไหมครับ
มาอยู่วัดบางทีมันก็มาโง่ มาทำลายตัวเองก็เยอะแยะ นะ อ่าเป็นมันก็ชอบอยู่วัดนี่แหละ <laughs> หลวงตาเคยพูดตลอดนะเป็นหนี้นะ กินข้าวชาวบ้านเขานะนะเป็นหนี้เขานะถ้าไม่รีบภาวนา บุญเนี่ยไม่ใช่มีเงินมีทอง อ่าบุญเนี่ยไม่ใช่ทานทานนะทานก็เป็นบุญอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่บุญที่แท้จริง บุญคือใจที่เกิดศรัทธา บุญคือของเบา นะ จำไว้นะ บุญนี่คือการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นส่วนการภาวนา ที่ว่ามีอานิสงส์เยอะก็เพราะว่าการภาวนาคือพัฒนาสติเพื่อความหลุดพ้นแห่งความเป็นพุทธานั่นเองจึงมีอานิสงส์มากกว่า ส่วนทานก็กลายเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีเกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติได้สวรรค์สมบัติแค่นั้น นะ อ่านี่คือการทาน อ่าทุกวันนี้มันก็ของเก่าทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ของใหม่หรอกที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ อ่าของที่สะสมมาหลายอเนกอนันตภพอ่ะอนันตชาตินะเกิดมาก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าสร้างมาไม่เหมือนกันสร้างเหตุไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนาะ การการภาวนาถึงได้อานิสงส์เรียกว่าบุญมากกว่าเนาะ
หลวงตาครับคุณโคล่าร่วมสร้างคนให้เป็นพระกับหลวงตาหนึ่งหมื่นบาทและใส่บาตรไม่เคยขาดครับหลวงตา
สาธุอ้าว วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาเนาะมันจะสายพวกที่จะไปบวชพระบวชเณรเนาะวันนี้ไปบวชพระก็มีครูบาดลครูบาทุยเนาะนำไปบวชเนาะเออเออก็ขออนุโมทนาสาธุการอีกครั้งที่มีกุลบุตรกุลธิดามาบวชเนาะถือว่าเป็นคนงดงดงามคือความเจริญของศาสนานะที่มีเรายังประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำถูกคลองของธรรมรักษาศีลรักษาวินัยรักษาใจก็สำคัญรักษาใจอย่างเดียวมีครบทุกอย่างมีสติมีครบทุกอย่างศีลสมาธิปัญญาแต่ขอสาธุการไว้ทำรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรละโสยธามณิโชติละโสยธา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวานานาสีริสะนิจังมุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ